โครงการเพาะพันธุ์ปัญญาแคมป์รุ่นที่ 1 เดินทางมาถึงแคมป์ที่ 3 กล้าก้าวกับบทสรุปผลประกอบการทำธุรกิจ เสริมสร้างแรงบันดาลใจ พัฒนาศักยภาพเยาวชนรุ่นใหม่ ภายใต้คอนเซปต์ 66 วัน เรียนรู้ชีวิตทำธุรกิจให้เป็นจริง ในครั้งนี้กล้าก้าวซึ่งเป็นแคมป์สุดท้ายของโครงการ น้องๆได้กลับมานำเสนอผลประกอบการตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมาต่อหน้าคณะกรรมการ แต่สิ่งที่น่าสนใจไม่ใช่รางวัลที่จะได้ แต่เป็นประสบการณ์ความรู้และทักษะที่น้องๆได้รับ รวมถึงพัฒนาการของตนเองจากเพาะพันธุ์ปัญญาแคมป์
การให้องค์ความรู้ใหม่ ให้โอกาสในการที่จะสร้างประสบการณ์เพื่อให้เกิดทักษะใหม่เนี่ยเป็นความตั้งใจของเรา การเรียนรู้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นตลอดชีวิต ไม่มีการสิ้นสุด เมื่อไหร่ที่เราใช้ชีวิตไปแล้วเจอโจทย์ใหม่ ๆ ความรู้นี่แหละจะเป็นตัวที่ทำให้เราไปต่อได้ ถ้าขาดองค์ความรู้ใหม่ที่สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลง การที่จะแก้ปัญหามันยากมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสุดท้ายแล้วน้องๆเขารู้ว่ากระบวนการเรียนรู้มันเกิดขึ้นได้ตลอดชีวิต แล้วก็จะมีความต่อเนื่อง นี่คือปัจจัยสำคัญในการที่จะมีพัฒนาการต่อไป ทางทฤษฎีเนาะในสังคมเราเนี่ยมีความเหลื่อมล้ำในหลายมิติมากเลย แล้วก็ทางทฤษฎีเหมือนกันว่าการจะลดความเหลื่อมล้ำเนี่ยบางครั้งมันเป็นเรื่องของการให้โอกาส และเรื่องการให้โอกาสทางการศึกษาเนี่ยเป็นตัวที่เรียกว่าก้าวแรกเลย ในการที่จะทำให้ความเหลื่อมล้ำเนี่ยมันลดลงมูลนิธิเพาะพันธุ์ปัญญาเป็นมูลนิธิที่เล็กมากเลย มีทุนก็ไม่ได้เยอะ แต่มีความตั้งใจแล้วก็มีความหวังที่ใหญ่โตมาก <laughs> มากกว่าสิ่งที่เรามี และส่วนหนึ่งที่เรามีเป็นต้องคิดว่าเป็นความหวังของเราก็คือว่าถ้าเราทำอย่างนี้ได้ทุกอย่างแล้วก็เกิดผลตามที่เราคิดว่าน่าควรจะเป็นน้อยที่สุด เราไปลดช่องว่างของความเหลื่อมล้ำลงสุดท้ายอ่ะมันจะทำให้อย่างน้อยที่สุดน้องๆที่เข้ามาอยู่ในโครงการนี้แล้วออกไป เขาก็จะรู้สึกว่าเขาไม่ได้ด้อยกว่าคนอื่น ก็ถือว่า เราน่าจะดีใจว่าเราได้มีส่วนที่จะทำให้มันน้อยลง
โครงการเพาะพันธุ์ปัญญาแคมป์ถือเป็นแคมป์ที่ช่วยบ่มเพาะเยาวชน ให้มีความรู้และประสบการณ์ในการดำเนินธุรกิจจริง ด้วยเจตนารมณ์ของมูลนิธิเพาะพันธุ์ปัญญา ที่มุ่งพัฒนาเยาวชนให้มีความรู้ ทักษะ ผ่านการลงมือปฏิบัติจริง สามารถกลับมาดูแลท้องถิ่นพัฒนาชุมชน สร้างโอกาสในการต่อยอดเพื่ออนาคตที่ยั่งยืน
ชอบที่เปิดโอกาสให้นักเรียนลงมือทำจริง ทำให้เขาค้นพบถึงปัญหา บางครั้งเขาล้ม เขาจะต้องลุกขึ้นสู้ให้เร็วให้ได้ค่ะ แล้วเขาต้องไปต่อ เหมือนกับว่าเขาเป็นชีวิตของเขาจริงค่ะ ในอนาคตเขาจะต้องประสบกับแบบนี้ค่ะ
ปกติ น้องๆจะไม่ค่อยแสดงออก แต่ตรงนี้คือเขาสามารถขึ้นเวที แล้วก็สามารถพูดได้อย่างฉะฉาน อีกหนึ่งอย่างก็คือเรื่องของความมุ่งมั่น เขามีความมุ่งมั่น ความขยันมากขึ้นกว่าเดิมค่ะ
ผมมาเจอทุกอย่างอยู่ในค่ายนี้ อย่างเช่นทักษะการคิดวิเคราะห์ ทักษะที่จะส่งเสริมให้นักเรียนสามารถนำไปประกอบอาชีพได้ในอนาคต ทักษะที่จะสามารถทำให้นักเรียนสามารถจะแสดงความคิดเห็นต่อที่ชุมชนได้ แล้วก็อีกหลาย ๆ ทักษะครับ
โครงการนี้ค่ะเป็นโครงการที่ได้สนับสนุนแล้วก็ให้น้องๆอะค่ะได้เกิดไอเดียธุรกิจที่มีความสร้างสรรค์ แล้วก็ฝึกให้เด็กลงมือปฏิบัติจริง เขาสามารถได้เรียนรู้ในสิ่งที่เกิดขึ้นมีปัญหาอะไร แล้วก็เราจะต้องแก้ปัญหานั้นอย่างไรอย่างเงี้ยค่ะได้เรียนรู้จริง แล้วก็ได้ร่วมมือร่วมด้วยช่วยกัน ถือว่าเป็นประสบการณ์ชั้นเลิศเลยสำหรับเด็กๆ
โครงการนี้ให้ประสบการณ์แล้วก็เอาเงินเนี่ยเป็นที่รองก็คือเอาความสำเร็จของเด็กเป็นหลัก โดยพื้นฐานของเด็กในโรงเรียนของครูเนี่ยก็คือจะเป็นเด็ก ที่อยู่ค่อนข้างห่างไกลแล้วเด็กเนี่ยก็คืออย่างน้อยได้ฝึกทักษะการเข้าสังคมนะครับแล้วก็ได้ฝึกทักษะการทำธุรกิจจริงๆ
กระบวนการของทางแคมป์นะคะ ก็จะเห็นชัดเลยว่าการเสริมแรงทางบวกสำหรับเด็กๆเนี่ยเป็นการทำให้เขามั่นใจมากขึ้น แล้วก็กิจกรรมของค่ายเป็นกิจกรรมแบบ Active Learning เด็กลงมือปฏิบัติจริง เกิดประสบการณ์จริงตั้งแต่ขั้นตอนแรกวางแผนจนถึงกระบวนการจบกระบวนการ ซึ่งสิ่งนี้ทำให้เด็กเกิดความรู้ที่ยั่งยืนนำไปปรับประยุกต์ใช้ในห้องเรียนได้ทำให้เด็ก กล้าที่จะทำกล้าที่จะเรียนรู้กล้าที่จะก้าวออกมาจาก safe zone ของตัวเองค่ะ
น้องๆหลายคนเขามีศักยภาพในตัวเอง แต่เขายังไม่ถูกดึงมาเพราะเขาอาจจะยังไม่รู้ว่าจะต้องไปที่ทางไหน แต่พอในสามค่ายที่พี่เขาค่อยค่อยๆขุดขึ้นมาพูดง่ายๆค่อยๆดึงศักยภาพของเด็กออกมา เขารู้ตัวเองแหละค่ะว่าตัวเองมีความถนัดด้านไหน เอาไปต่อยอดยังไงต่อนะคะมีการวางแผนกันทำงานมากขึ้น และมีการแบ่งงานกันแบบเป็นระบบ
หนึ่งในพัฒนาการและทักษะที่เห็นได้ชัดของน้องๆทุกทีม หลังผ่านการเรียนรู้และลงมือปฏิบัติอย่างเข้มข้น นั่นก็คือการทำงานเป็นทีม รู้จักการวางแผนอย่างเป็นระบบ ใจสู้ มีความพยายามในการแก้ไขปัญหา พร้อมปรับปรุงและพัฒนาอย่างสม่ำเสมอ นอกจากนั้นน้องๆแต่ละทีมยังมีจุดเด่นที่น่าสนใจแตกต่างกัน เริ่มจากทีมแกร่งธุรกิจแกร่ง มีการทำงานเป็นทีมแบ่งงานกันชัดเจน และมีเป้าหมายการทำธุรกิจร่วมกันที่เด่นชัด
เราแบ่งหน้าที่กันชัดเจนค่ะ แล้วก็พูดคุยกันตลอดทำให้เราแบบว่าวิเคราะห์ปัญหาได้อย่างแม่นยำมาก เวลามีปัญหามาอย่างเงี้ยค่ะ พวกเราก็จะช่วยกันหาวิธีคิดในด้านต่างๆค่ะ แล้วก็เอาไอเดียพวกนั้นนะคะมาสรุปว่าจริง ๆ แล้วปัญหาของเราเกิดจากอะไร หนูคิดว่าการทำธุรกิจเนี่ยค่ะต้องมีความยืดหยุ่นมากๆ ก็คือเราจะต้องพร้อมรับมือกับปัญหาที่เข้ามาค่ะ แล้วก็คอยปรับเปลี่ยนสินค้าให้ตรงตามความต้องการของผู้บริโภคมากที่สุด
หัวใจสำคัญคือการพูดคุยกันมากขึ้นค่ะ
บางทีเรายังไม่รู้ตัวเองเลยว่าเราถนัดอะไร เป็นเพื่อนที่แลกเปลี่ยนความคิดกับเราว่าเฮ้ยเธออะเก่งด้านนี้นะ ลองมาทำด้านนี้ไหม กลายเป็นว่าเรารู้จักตัวเองมากขึ้น
เปลี่ยนจากคนที่คิดอะไรแคบๆกลายเป็นคนที่คิดอะไรที่แบบรอบคอบมากขึ้น กว้างมากขึ้น มันทำให้เราคิดมากขึ้นค่ะ มากกว่าที่เราจะมองไปจุดเดียวนั่นคือเป้าหมายของเรา แต่เราได้เห็นข้างทาง นั่นคือสิ่งที่สำคัญกว่าเป้าหมายของเราอีกค่ะ นั่นคือบทเรียนที่เราได้เรียนรู้ค่ะ
ทีมที่มีความคิดสร้างสรรค์โดดเด่น หยิบเอาของใกล้ตัวมาพัฒนาสินค้าเพื่อช่วยแก้ปัญหาและตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าที่หลากหลาย
เริ่มเลยนะครับ ทีมผมก็ได้วาง product แรกนะครับ ก็คือเป็นตัวซอสอะโวคาโดครับผม พอทำจริงครับ มันกลับกลายเป็นว่าขายไม่ออกครับผมทำให้เราได้ตัดสินใจเปลี่ยน product เปลี่ยนสินค้าครับ เป็นน้ำสลัดแทนครับ เป็นน้ำสลัดอะโวคาโดแล้วก็ได้ขายชุดสลัดอะโวคาโดที่สามารถสร้างกระแสเงินสดให้กับธุรกิจเราได้ครับ
ผลิตภัณฑ์ตัวแรกของเราคือมันไม่ได้ติดไส้รสชาติของข้าวหลามที่ชัดเจน เราก็ได้รับ feedback มา เราก็มีการปรับปรุงแก้ไขปัญหา ลูกค้าก็เริ่มสนใจในแพ็กเกจของเรามากขึ้น คือเรายึดลูกค้าเป็นศูนย์กลางในการพัฒนาสินค้าของเราค่ะ มันเลยทำให้สิ่งนี้คือจุดหนึ่งที่ทำให้เราสามารถขายสินค้าได้ค่ะ
ทีมที่มีพัฒนาการต่อเนื่อง เห็นพัฒนาการชัดเจนตั้งแต่วันแรกจนวันปิดค่าย เปิดใจพร้อมเรียนรู้ และสู้กับทุกโจทย์ที่ได้รับ
จากที่เราไม่เคยกล้าทำจากตรงนี้มาก่อนใช่ไหมคะ เราไปยืนหน้าร้านแล้วก็อาจจะอายๆแล้วก็เขินๆนี่ค่ะ แล้วก็ลูกค้าผ่านมาก็จะแบบไม่กล้าเรียกก็คือลูกค้าเราจะแบบเดินผ่านก็คือเราจะขายสินค้าเราไม่ได้ค่ะ ก็คือเราต้องกล้าที่จะเรียกลูกค้าอันนี้ค่ะ เพื่อของเราจะขายได้นี้ค่ะ
เริ่มต้นเลยใช่ไหมคะเราใช้การอบแต่พอเราลงไปลงตลาดจริงๆอะค่ะลูกค้ากลับตอบรับมาว่า อบมันแข็งไปนะบางครั้งหรือลองเปลี่ยนเป็นทอดไหมแล้วพอเราได้มาทดลองจริงๆผลตอบรับการขายคือมันดีมากทำให้เราแบบได้ประสบการณ์ว่าถ้าเราเจอปัญหาแล้วเรารีบแก้ปัญหาน่ะปัญหานั้นก็จะหมดไปแล้วทำให้ผลที่กลับมาค่ะเป็นผลที่ดีมากขึ้นค่ะ
และสุดท้ายกับทีมที่มีความพยายามเป็นเลิศ แม้ต้องเจอกับอุปสรรคมากมาย แต่ทุกคนในทีมก็สู้ไม่ถอย ยึดคติล้มแล้วลุก มีความพยายามแก้ปัญหาร่วมกันอยู่เสมอ
พวกหนูตั้งใจที่จะทำทริปค่ะ แต่ว่าเหมือนแบบเกิดปัญหาก็คือไฟป่าหมอกควันทำให้พวกหนูแบบทำทริปต่อกันไม่ได้ ก็ตอนแรกก็ตันกันมากๆ
บางคนก็ไม่มีเวลาแล้วก็เราอาจจะไม่ได้เจอกันเพราะว่าเราก็อยู่คนละอำเภอและการสื่อสารอะไรพวกนี้ก็แบบมัน ไม่ทั่วถึงมันอาจจะมีขาดหายบ้างครับการปรับจูนเข้าหากันพูดคุยกันในเรื่องที่แบบเราไม่เข้าใจกัน มันก็จะทำให้เราแบบไปไปแต่ว่าเราไม่ได้เดินไปพร้อมกันครับก็จะไปอีกคนก็ไปอีกก้าวหนึ่งแล้วอีกคนก็ยังอยู่ที่เดิมอีก
ช่วงแรกๆนะครับผมว่าทีมของเรานั้นก็ยังมีอุปสรรคในเรื่องการกระจายหน้าที่การแบ่งหน้าที่กัน แต่ช่วงนี้ ช่วงท้ายๆที่เรามาก็คือแบบหน้าที่ส่วนใหญ่ก็คือลงตัวแล้วครับ เราสามารถแบ่งคนแบ่งงานให้เขาไปทำงานที่เขาถนัดจริงๆครับ เรื่องการแพ็คของ packaging ให้ดูสวยงาม แล้วก็เรื่องการยืดอายุการใช้งานครับ เราก็สามารถแก้แล้วก็มาได้ถูกทางและสามารถส่งออกถึงลูกค้าถึงมือลูกค้าได้แบบไม่เสียหายแล้วครับ
จากการได้ลงมือปฏิบัติจริงประกอบกับโอกาสในการเรียนรู้ภายใต้โครงการเพาะพันธุ์ปัญญาแคมป์ในครั้งนี้ น้องๆยังได้โอกาสรับฟังโอวาทเรื่องการจัดการทรัพยากรธรรมชาติ และแนวทางในการดำเนินชีวิตอย่างสมดุล จากคุณบรรทุนล่ำซำประธานกิตติคุณ ธนาคารกสิกรไทย ผู้วางรากฐานและแนวปรัชญามูลนิธิเพาะพันธุ์ปัญญา และได้เรียนรู้ประสบการณ์ตรงจากคุณอารีเพชรรัตน์ผู้บริหารบริษัทบ้านถั่วลิสงจำกัดนอกจากจะช่วยพัฒนาเยาวชนให้เป็นผู้ที่มีทักษะในการทำธุรกิจแล้ว น้องๆยังสามารถนำความรู้ที่ได้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตจริง ต่อยอดกระบวนการคิดสู่การปฏิบัติจริงนอกห้องเรียน มูลนิธิเพาะพันธุ์ปัญญา มุ่งสานต่อปณิธานที่ตั้งใจไว้ ด้วยการมอบโอกาสและช่วยพัฒนาสมรรถนะของเยาวชน เพื่อเตรียมพร้อมในการเติบโตเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพ เป็นกำลังสำคัญในการสร้างสรรค์ และเสริมสร้างสิ่งแวดล้อม สังคม เศรษฐกิจ และความยั่งยืนของประเทศในอนาคตต่อไป